โอ้ย จังแม่นเจ็บ จังแม่นปวด พ่อแม่พี่น้องบ้านใดเป็นแนวนี้ ปวดข้อ บ่า ไหล่ติด ยกแขนบ่สุด ปวดแอว ปวดหลัง ปวดร้าวลงขา เพิ่นว่ากระดูกทับเส้น ปวดเข่าดังก๊อบแก๊บ เฮ็ดหยังกะยากแต่นำปวด มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกต่อ ดีบูนคอลลาเจนผสมขมิ้นชัน ลดอาการปวด บวม อักเสบ ซอยให้กระดูกแข็งแรงจังแม่นดีคัก มีทั้งแบบผงชงละลายน้ำเข้มข้น กินน้อยเห็นผลไว แบบแคปซูล บำรุงน้ำมันไขข้อ เพิ่มมวลกระดูก เซาปวดกะเฮ็ดเวียกได้ ไปไสกะง่าย สำบายอีหลี โทรโลดเด้อพี่น้อง ของเขาดีอีหลี โทรตอนนี้มีโปรโมชั่น จัดส่งฟรี มีเก็บเงินหน้าบ้าน บริการดีอีหลีเด้อ สิบอกให้
ปวดข้อ ปวดเข่า เสียงดังกรอบแกรบ ดีบูนช่วยคุณได้
มันปวดอยู่ในนี่
แล้วหลังจากรับประทานดีบูน
สองสามมื้อนี่
เหรอ แล้วดีขึ้นยังไงคะ
มันคือเบา
มันได้ผลดีมาก คือป้ากล่องเดียวป้าได้ผลเลย
พอมากินดีบูนนี่ได้ 7 มื้อ อาการก็ดีขึ้น
อาการมันปวด ปวดแล้วมันก็ยกบ่ขึ้น ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ดังว่าแต่เฮางวกว่ะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บโลด โอ้ย มันสิขาดบ่ว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดแฮงๆ อันเขานี่มันเหยียดว่ามันตะกี้มันไข้ไปเอ็กซเรย์เมียงละเอียด มันบ่ มันปวดอยู่ในนี่
แล้วหลังจากรับประทานดีบูน
สองสามมื้อนี่
เหรอ แล้วดีขึ้นยังไงคะ
มันคือไข้ว่าซั่นดอก มันคือเบา กูลุกง่ายๆ ว่าซั่นดอก มันม่อน มันลุกง่าย
ยายทานวันละกี่เม็ด
2 เม็ดเท่านั้นแหละ ลุกเบิ่งเช้าสองเช้าเนาะ อันดังอยู่คอกูมันไปไส คือว่าดังมัน มันดังก๊อบแก๊บ ก็เฮ็ดจังซี่ โอ้ย ดังพวนพวนอยู่ บัดนี้มิดไหม มันเซาขัดเซาปวดไหม ยกนี่มัน อันนี้มันเฮ็ด <laughs> ขานี่ เบี่ยงนี่เซาเหรอ กินตัวนี้คือยังเป็นสีว่ากึบกับกึบกับปานใด คือยังเบี่ยงนี่มันหายไปแล้ว ดีใจอยู่ นี่ตะกี้บ่คิดว่าสิเซา คิดว่าสิตายขึ้น มันเบาขึ้น มันสิดีอีหลีบ่นี่ว่าซั่นดอก ดีบูนนี่ดีจริงๆ จ้า
เคยเป็นกระดูกทับเส้น แล้วก็ไปเช็คที่หลาย ๆ ที่เขาก็บอกว่าเป็นโรคกระดูกพรุน แล้วกระดูกทับเส้น แล้วก็มีอาการปวดหลัง ชาลงขา ทั้งฉีดยากินยานี่ 17 ปีที่เป็นมาเนี่ยค่ะ เจอดีบูนนี่นะ คิดว่าต้องกินยาตลอดชีวิต เพราะหยุดไม่ได้ ถ้าหยุดนี่ 3 วันก็ไม่ไหวแล้ว เดินไม่ค่อยไหว ก็ได้มาทานดีบูนนี่ ทาน 10 วันก็รู้สึกได้ว่ามันเบา แล้วก็ที่เป็นตะคริวมันก็หายไป อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่เป็นเกี่ยวกับโรคกระดูกทับเส้นหรือว่าผู้สูงวัยมาทานยาตัวนี้เนี่ยดีมากแล้วรู้สึกว่าไปไหนก็กระฉับกระเฉงไปได้ทั่วทั่วละเดี๋ยวนี้
ครับคุณป้ากินดีบูนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โหดีมากเลยค่ะ กล่องเดียวป้าเห็นผลดีมากเลยค่ะ
กล่องเดียวเองนะครับป้า
กล่องเดียวเองค่ะ
แล้วเราเดินได้คล่องขึ้นใช่ไหมครับเห็นว่า
คล่อง ขึ้นค่ะไม่
เดี๋ยวลองเดินดูดิป้า
นี่ค่ะ
โอ้
เดินได้ดีมาก
เดินได้ดีมากเลย
ที่ไม่ได้อย่างนี้เลย
อ๋อครับ เมื่อก่อนนี้เดินไม่ได้ใช่ไหมป้า
เดิน
ได้แต่ไม่สะดวก
มันไม่สะดวกมันขัด แต่นี่ไม่ได้ทานยาแก้ปวด ไม่ต้องทานอะไรทานนี้ตัวเดียวได้ผลเลยค่ะ
ฝากอะไรถึงคนอื่นๆบ้างไหมครับเผื่อใครที่มีปัญหาเหมือนอย่างป้าเนี่ยครับ
อยาก ให้ลองทานนะคะ เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆ เพราะป้ารักษามา 3 ปีกับข้อเข่าเสื่อมของป้า มาได้ยาตัวนี้แล้วมันได้ผลดีมาก คือป้ากล่องเดียวป้าได้ผลเลย ป้ารู้เลยว่ามันดีกับป้ามาก
ปวดเข่าปวดมาหลายหลายปีแล้ว ปวดแบบทรมาน ปวดแบบลุกบ่ได้ นั่งกับปวด ยืนกับปวด ไปหลายหม่องแล้ว แต่มันก็รักษาบ่เซาก็เคยได้เจาะเพราะว่ามันปวดมันบวม ยารักษานี่หาหลายแล้วก็บ่เซาเทื่อจะต้องผ่าแต่ก็บ่อยากผ่าย้านเจ้าของย่างบ่ได้ มีน้องมาแนะนำให้กินดีบูนพอมากินดีบูนนี่ได้7 มื้ออาการก็ดีขึ้น ดีแบบดีขึ้นหลาย ปวดก็บ่ปวด บวมก็บ่บวม อยากให้คนที่กำลังมองหาอยู่ อยากแนะนำว่าให้มากินดีบูนเพราะว่าดีบูนกินแล้วดีขึ้นหลาย ดีขึ้นอีหลี มันก็สิช่วยลดเจ็บลดปวดลงหลาย กินดีบูนลองเบิ่งส่ำนี้บ่แพงดอก
ที่แรกไปเภสัช
ค่ะ ไปเภสัชเภสัชให้อะไรมากิน
ให้ยา ให้ยามากินมันว่า มันน้ำมันไขคอแห้งมาคลินิกอีก
แสดงว่าคุณยายไม่ได้ดีขึ้นเลย
บ่ทันได้พ่อมือนั่นมาแล้วก็ลวงมาอีกเขามาฉีดยาอีก150เขียนก็บ่ได้
ยกไม่ได้แล้วคุณยายลองยกแขนให้ดูสิคะ เมื่อก่อนยกได้แค่ไหน
บ่ได้
หลังจากทานไปแล้วหนึ่งกล่องคุณยายสามารถยกได้นะคะ อันนี้ก็คือนำมาส่งให้อีกกล่องที่สองนะคะ ตอนนี้ปวดไหม
เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยปวดดอกมันยกขึ้นได้เลยนะ
สำหรับท่านที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลกระดูกและข้ออยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากเซตไหนดีวันนี้ เรามีเซตสินค้ามาแนะนำค่ะ เซตเริ่มต้นง่ายๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนผง 2 กล่อง แคปซูล 2 กล่องค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการลดอาการปวดบวมอักเสบนะคะ หรือสำหรับท่านที่ต้องการเห็นผลอย่างรวดเร็ว เรามีเซตแบบผง 6 กล่องด้วยกันค่ะ เซตนี้นะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ และส่วนท่านที่กังวลว่าจะทานแบบน้ำยากหรือเปล่านะคะ เราก็มีแบบแคปซูลทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะคะ ถูกใจเซตไหนเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ หรือจะโทรมาปรึกษาอาการกันก่อนได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ โทรเข้ามาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษเช่นคุณค่ะ ฟรีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ โทรเลยค่ะ
ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอ โทรเลย โทรเลย 062 376 8466